สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เหนื่อยแต่เช้าเห็นเปล่า ทำนู่นทำนี่ทำนั่น นี่ เพิ่งจะทำคลิป ตัดปักชำ คะน้าเม็กซิโกไปลงอีกช่อง เลยมาดูรื้อตรงนี้ดูหน่อย อุ้ย สวัสดีคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม <laughs> แหมผักกูดคุณหน่อยงามดีไหมเราก็เพิ่งจะตัดใบ ใบเข้ามา ออกมา เพราะเราจะหมัก หมักดิน แล้วก็ปลูกอย่างอื่น แต่ยังไม่รู้ว่า ปลูกอะไรแต่หมักดินไว้ก่อน เห็นมาดินแตก ใครสนใจ พืชผักต่างๆไปที่ช่องบ้านไร่วังพยอมนะจ๊ะไปหาคุณหน่อยนะ เออเดี๋ยวเราก็จะได้ความรู้เรื่องพืชผักต่างๆ พืชไม้ประดับไม้มงคลไม้ป่าอะไรแบบเนี้ย ไปดูไปดู โหเหนื่อยมากเลย พวกเรานี่เหนื่อยกันตั้งแต่เช้าจริงๆเนี่ย นะพวกเรากลุ่มปลูกผักเนี่ยมันมีงานให้ทำทุกวันเนี่ยดู มีงานให้ทำตลอดเลย คือไม่มีไม่มีวันหยุดอะทำกันแบบแบบไม่มีวันหยุดตื่นเช้ามาก็เนี่ย อันดับแรก ตอบคอมเมนต์ช่อง YouTube ทุกช่องก่อน นะปล่อยคลิปตอบคอมเมนต์ พอฟ้าสว่างเนี่ยลงสวนกันแล้ว เราจะทำเหมือนเดิมเราก็จะเอาพวกน้ำหมักเศษอาหารมา เอามาหมักไว้ ใครมีน้ำหมักอะไรก็เอามาหมักได้นะน้ำหมักปลาน้ำหมัก เอ่อ ผลไม้เอาหมักไว้ก่อน น้ำหมัก เศษอาหาร ใครอยากให้ทุกคนทำนะ เห็นมันมีช่องว่างเห็นมันมีช่องว่างเห็นไหม มีช่องว่าง แล้ว น้ำมันจะได้ไหล น้ำหมักมันจะได้ไหลซึมลงไปด้านข้างเนี่ย มันจะทำให้ลงไปชั้นดินลึกๆได้ เห็นไหม เดี๋ยวดินก็จะ ฟูขึ้นมาไอ้นั่นหมักไปแล้ว นู่นหมักไปแล้ว น้ำหมักเอามาเนี่ยน้ำหมักปลาน้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมัก กากถั่วเหลือง น้ำหมักผลไม้เอามารวมกันได้หมดจริงๆพวกน้ำหมักต่างๆที่เราทำอยู่มันรวมกันถังเดียวได้เลยนะ เออ มันก็รวมกันถังเดียวได้แล้วก็มาบำรุงต้นไม้ได้เหมือนกัน นี่ ใส่ด้านข้างได้อุ้ย เห็นไหม มีมลงมลงแมลงอะไรเงี้ยไอ้น้ำหมักที่มัน ที่มันนานๆจะเป็นกรดนะเพราะฉะนั้นพวกแมลงพวกไข่แมลงก็อยู่ไม่ได้ เออ มันก็อยู่ไม่ได้ไง แบบเนี้ยดี แล้วกลิ่นนะกลิ่นน้ำหมักแมลงไม่ชอบ บอกเลย บ้านไหนที่ใช้น้ำหมัก รดราดต้นไม้แมลงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีมารบกวน เนี่ยไม่พอนะเดี๋ยวเราจะไปเอามาอีก เดี๋ยวเราจะเอาน้ำหมักผลไม้มาใส่ พาหิ้วไปตักน้ำผลไม้ดีกว่า นะอืมพาไปเดินก่อน ยังไม่ได้เก็บอะไรให้เรียบร้อย เนี่ยสารพัดน้ำหมัก อยู่กันทุกหม่อง ยังไม่ได้กวาดตรงนั้นเห็นป่ะเดี๋ยวเราพาไปเอาน้ำหมัก ผลไม้ก่อน ใส่ไปหมักหมักหมักไปสักเดือนนึงแล้วค่อยปลูกนู่นปลูกนี่ เข้าใจใช่ไหม อืม ต้นอะไรขึ้นมา อ๋อเราเอา เห็นมันยุบเร็วไหม ยุบเร็วดีจัง อืม มีต้นนู้นต้นนี้ขึ้นมาแสดงว่าปลูกนู่นปลูกนี่ได้เลยเนี่ย เราเอาเมล็ดถั่ว เออไม่ใช่เอาผักบุ้งมาโรยไว้นี่หว่า อืม อืม เอาเนี่ย ไปหมัก ใส่รดราดได้เลยเนี่ยน้ำหมักผลไม้ หมักไว้นานๆเลย หมักให้มันนานที่สุดเท่าที่ทำได้อะ เดือนกว่าๆ ปลูกเลย ย่อยสลายแล้ว นี่ ชมพู่ มะม่วง มะละกออะไรที่มัน อยู่ในสวนเราเอามาหมักให้หมดอันนี้เป็นถังหมักเฉพาะ ผลไม้ เอาไปใส่พวก พืชเอ่อต้นไม้ที่เป็นไม้ผลน่าจะดี โอ้ยเหนื่อยดีไหมจ๊ะทุกคน เหนื่อยเหนื่อย เดินเกะกะไปหมดแล้วใช่ไหม อุ๊บ เช้ามานี่โห ตื่นมาพวกเราก็ทำงานแล้วอ่ะ ทำงานจนกว่าจะหมดแรงหมดอายุไขกันไปนะ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่มีเงินใช้ ต้องทำ ตื่นเช้ามานี่ก็ ตอบคอมเมนต์ก่อน เดี๋ยวตัดนี่กันที่เกะกะ อันนี้เป็น มะนาวเป็นดอกพิเศษที่ มันโตอยู่ในนี้ <laughs> ตัดเดี๋ยวให้แตกใหม่ เนี่ย พออะไรบ้างที่ต้องตัดเพราะว่า เขาจะได้ น้ำหมักรากเขาจะได้น้ำหมักพวกเนี้ย ให้เขาแตกใหม่ อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่หรอกไม่โดนแดด อยู่ใต้หลังคาโดนแดดรำไร ตีห้านี่ต้อง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าอีกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เขียนมาออดออสอ คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บทำหมหม่ำหนมหนับก็จับเข้าจี ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ คอมเมนต์บานเลย เฮ้อ ตอบกันไม่หวัดไม่ไหวเลย <laughs> เอออย่างนี้แหละค่ะพวกเรานะชาว เอ่อ พวกยูทูบเบอร์ มันมันเหนื่อย ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเนี่ยใช้เวลานะจ๊ะจะบอกให้ พอตีห้าครึ่งก็ทำกับข้าวแล้วเออทำกับข้าวเนี่ยจะมีปัญหาเหมือนกันตอนนี้ เพราะว่าหนึ่งตอนนี้อาเฮียกินข้าวแต่ไปกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ป่ะ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มีวิตามินเยอะแล้วก็ เออมันจะ เปลี่ยน คือแป้ง แป้งเป็นน้ำตาล อะไรแบบนี้ มันน้อย ส่วนแม่ กินไม่ได้ พอแม่พอหุงแล้วแม่ไม่ชอบกินกินไม่ได้ทำให้แม่กินข้าวน้อยอีกเลยทุกวันนี้เลยต้องหุงข้าวสอง สองหม้อ ข้าวขาวกับข้าว ไรซ์เบอร์รี่ อ่าส่วนเรานี่กินได้หมดเลย